ตอนนี้ก็เทสแล้วนะครับ ต่อครบแล้ว เรียบร้อยต่อสายต่ออะไรแล้ว แต่เขาจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ PL PL คืออะไร คือ ไฟเขายัง เอ้ยแสงแดดยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่มีแสงแดดมานะครับ ก็ประมาณนี้เพราะเช้าอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือแผงไม่ครบนะครับ เพราะตอนนี้ผมเทสแค่3แผงนะครับ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปรื้อเอาไอ้ตรงที่เถียงนานะครับ มาใส่อีกแผงหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรื้อมาใส่ดูสิ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ สรุปแล้ว ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ลงแล้วก็เดี๋ยวค่อย เพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่รู้ ถ้าไม่เสียก็โอเคละคงไม่เสียมั้งครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปรื้อเอาแผงที่เถียงนาน้อยออกมาก่อน มาใช้มาลองดูก่อนนะครับ โอเคครับ